ก็ตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 ของอำเภอสามโก้ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย281 รายที่ยังรักษาอยู่เนี่ย123 รายนะครับแนวโน้มของการเกิดโควิดของอำเภอสามโก้เราเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นน่าจะมีผู้ป่วยลดน้อยลงถ้าเกิดมีกลุ่มเสี่ยงเข้ามาหรือมีผู้ป่วยเข้ามาเนี่ยก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันส่งต่อแล้วก็อยากให้ชุมชนเนี่ยดูแลกันเองโดยจัดหาอุปกรณ์อาหารช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับถ้ามีใครกักตัวเนี่ยบ้านที่พอมีกำลังก็สนับสนุนอาหารช่วยเหลือกันในช่วงที่กักตัว 14 วันนะครับจะได้บรรเทาความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากนะครับ
ในสถานการณ์โควิดในอำเภอสามโก้เราโดยเฉพาะตำบลอบทมเราเนี่ยนะฮะเราจะประสานงานระหว่างทางกระทรวงมหาดไทยทางจังหวัดและทางอำเภอ การช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเราจะเป็นการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องสำหรับอบต.อบทมเราได้สนับสนุนงบประมาณผู้ที่ป่วยหรือติดเชื้อจากโควิดเนี่ยของตำบลเรามีประมาณ 50-60 รายอบต.เราก็ได้จัดสรรงบประมาณบางส่วนให้กับอำเภอแต่ว่าถ้าหากมีการเปิดเฟสใหม่เราก็จะดำเนินการอุดหนุนเงินให้ส่วนผู้กักตัวในตำบลอบทมการทำงานตรงนี้เราจะเน้นเรื่องของการบูรณาการมากโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงพนักงานเราจะทำงานแบบร่วมกันความคาดหวังเราต้องแก้ปัญหาให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ในข้อกฎหมายมีช่องว่างเราก็พยายามจะแก้ไขอย่างเต็มศักยภาพของเราครับ
การที่หมู่2สามข่าวทำวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายอำเภอได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆองค์การบริหารส่วนตำบลร่วมแรงร่วมใจจากผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทุกหมู่บ้านและเราไม่ได้ทำเฉพาะหมู่ที่2หมู่บ้าน แห่งการเอื้ออาทรเนี้ยเราอยากจะทำเป็นตำบลแห่ง การเอื้ออาทรของตำบลอบทม และเป็นที่มาของอำเภอสามโก้ คนสามโก้ไม่ทิ้งกันอันนี้เราถือว่าสุดยอดของความคิดของท่านนายอำเภอหมู่บ้านเราจะเป็นตัวอย่างก่อนอันดับแรกทั้งตำบลอบทมจะเป็นหมู่บ้าน เอื้ออาทร เอาชนะโควิด ครบ6หมู่เลย
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับโดยตรงว่ามันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต อย่างชัดเจน แต่เชื่อเถอะครับว่าโควิดเนี่ยทำลายได้แค่บางส่วนของการดำเนินชีวิต แต่โควิดเนี่ยไม่สามารถทำลายรากเหง้าแห่งการเอื้ออาทรของคนในชุมชน ซึ่งเป็นรากเหง้าของสังคมไทยได้ ความคาดหวังที่จะเห็นในอนาคตเนี่ยอยากที่จะให้หมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านแห่งการเอื้ออาทรโดยสมบูรณ์แบบ ทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านในอำเภอสามโก้ ซึ่งอำเภอสามโก้เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่เรามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มีท่านนายกเหล่ากาชาดมีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยท่านสนับสนุนช่วยเหลือ กลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบมาโดยตลอด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ สิ่งที่คาดหวังต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะมีหมู่บ้านแห่งการเอื้ออาทรเนี่ยที่นี่เป็นแห่งแรก และเราก็มีความคาดหวังว่าเราจะมีหมู่บ้านแห่งการเอื้ออาทรเนี่ยเอาชนะโควิด -19 เนี่ยให้ครบทั้ง 37 หมู่ เพื่อให้เกิดคำว่าชัยชนะต่อโควิดตลอดไป ขอบพระคุณครับ
สามโก้สู้